เฮ้ยมาลง
อืมลงมือมามาดูคลิปนี้กินอง ใช้ไอ้
ลองนะ โจมตีบ้าน
ตัววินขึ้นไหมนี่มาดูครับ
เลือดเลือดกันเลยเลย
ไอ้คนขับก็ขาเจ็บด้วย
ห่วย
อืม มาดูว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะวินเอา มือหนู
อ๋อ
โอ้เลิงเฮ้ยเลิงเฮ้ยเลิงเฮ้ยเอา วินสี่ล้อเลย ฮึบ เออเลิงใจใจใช่ ฮึบ
แล้วเครื่องพูดเนี่ย จับเชอนี่ไงนี่แก
นี่กวนนี่จะนำนะปี
เจอกันเนี่ย เลิกเจอกันเนี่ย
ลองบาวินบาวินลองไว้ตังบุญ
เอ้ยวินมาตั้งปีตั้งมาหน่อย วินมุกมวยกรอยมวยมาหน่อย
อ่าเกี่ยววินจึงบูนเลยเอา
แกแกจะเชิญหน่อยใจจับเชิญหน่อย
ขยมขยมขยมมาเนี่ย เฮ้ยสกัดจึงไง เออหนู
อย่าวินมาตั้งปีตั้งมาห้น่อยแบบ
โอ
ต้องดับที่มวย
เราจะวินให้ดูครับ
เด้บางจิ๊บจิ๊บอันนู้นอันนู้นเนี่ย
สงสัยเอาไอ้จงโจได้ดิ เอาดินดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเลิงให้เลิงให้